จังหวะแอฟทักษอรนนกุลชานนท์อยู่กับน้องหมาบอกเลยว่าละมุนมาก ล่าสุดทั้งสาวแอฟทักษอรพักสุขเจริญ และหนุ่มนนกุลชานนท์สันตินธรกุล ก็ได้เล่นกับน้องหมาสุดน่ารัก โดยวันนี้สาวแอฟได้มาถ่ายโฆษณา Breeze Excel ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ซักผ้านั่นเองค่ะ แถมวันนี้มากับลุคสวย และดูสีละมุนนึกว่านางงามยังไงอย่างนั้น นอกจากนี้ยังได้เล่นกับน้องหมาโกลเด้นสุดน่ารัก ซึ่งสาวแอฟก็เล่นหลังละมุน และดูน่ารักมากๆเลยทีเดียว แต่งานนี้ก็ทำเอาแฟนคลับพามาดูความน่ารักของหนุ่มนนกุลเวลาอยู่กับน้องหมาเช่นเดียวกัน ซึ่งต้องบอกเลยว่าละมุนคู่เลยทีเดียวค่ะ มั่นใจว่าถ้าคู่นี้ตัดสินใจเลี้ยงสัตว์ด้วยกันจะต้องน่ารักอย่างมากแน่นอนค่ะ แถมน้องปีใหม่ก็น่าจะชื่นชอบอย่างมาก น่าจะหามาเลี้ยงด้วยกันสักตัวนะคะ เพิ่มเวลาอยู่ด้วยกันอีกด้วยนั่นเองค่ะ แฟนคลับก็แห่ลุ้นว่าความน่ารักของคู่นี้จะหยุดกี่โมงเอ่ย น่ารักซะจริงๆ ซึ่งไม่ใช่แค่น้องหมาเท่านั้นที่ทั้งคู่มีความละมุน เพราะเวลาที่ทั้งคู่อยู่ด้วยกัน สาวแอฟทักษอรก็มีความละมุนมาก ถึงจะมีวีนมีเหวี่ยง แต่หนุ่มนนกุลเขาไม่เคยหือไม่เคยอือสักนิดค่ะ ยอมสาวแอฟทักษอรไปซะหมด จึงทำให้ความน่ารักของคู่นี้ยังคงอยู่ด้วยกันแบบนี้นั่นเอง มั่นใจว่ายิ่งนานๆไป ทั้งคู่จะยิ่งเผลอใจและเลื่อนสถานะไปเป็นแฟนก่อนติดจรวดไปเป็นภรรยาแน่นอน อย่าทำให้แฟนคลับรอเกอร์นะคะ หนุ่มนนกุลขา เพราะตอนนี้ก็คงไม่มีอะไร ที่จะดูคลั่งรักได้เท่ากับหนุ่มนนกุลและมักจะขิง ให้ทุกคนได้รู้ถึงความน่ารักของสาวแอฟและความคลั่งรักของทั้งคู่นั่นเอง เป็นกำลังใจให้ทั้งสาวแอฟทักษอรและหนุ่มนนกุลชานนท์เสมอ ขอขอบคุณแอฟทักษอรและนนกุลชานนท์ สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า